เด็กชายวัยหก ขวบ ชื่อว่ามาวิน เขาเกิดในห้องเช่าร้อนอบอ้าว มีเพียงพัดลมตัวเก่าและกลิ่นอับชื้นจากผ้าปูเตียงที่ซักไม่ทันแห้ง แม่ของเขา หญิงสาวที่ทุกคนเรียกว่าเลี้ยงเดี่ยว ทำงานกะเช้าในร้านสะดวกซื้อ และเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะในร้านอาหารตอนเย็น มาวิน ไม่เคยรู้จักคำว่า พ่อ ทุกเช้า เขาจะหยิบกล่องนมหมดอายุจากหลังร้าน แล้วเก็บไว้ในกระเป๋านักเรียน โรงเรียนของเขา อยู่ห่างออกไปสามป้ายรถเมล์ แต่เขาเลือกจะเดิน เพื่อประหยัดค่ารถให้แม่ วันหนึ่ง ครูในห้องเรียนถามนักเรียนว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร เสียงเด็กๆตะโกนว่า หมอ ตำรวจ นักบิน แต่มาวิน ยกมือขึ้น แล้วตอบว่า ผมอยากเป็นลูกของพ่อครับ ห้องเรียนเงียบ ครูนิ่ง เพื่อนเพื่อนหัวเราะเบาๆ แต่มาวิน ไม่ได้หัวเราะ ดวงตาเขาแน่วแน่ เหมือนเด็กที่รู้ว่า โลกของเขายังขาดอะไรบางอย่างอยู่ หลังเลิกเรียน มาวินหยิบซองจดหมายเก่า ที่แม่เขาเก็บไว้ใต้หมอน ในซองนั้น มีรูปผู้ชายคนหนึ่ง แต่งสูท ยืนอยู่หน้าตึกสูงในกรุงเทพ ด้านหลังเขียนว่า ถึงลูกถ้าหนูโตพอที่จะอ่านจดหมายฉบับนี้ได้แม่จะเล่าเรื่องของพ่อให้ฟัง มาวิน ไม่รอให้โต เขาเดินไปถามแม่คืนนั้น กลางแสงไฟห้องเช่าที่สลัว แม่ร้องไห้ ก่อนเล่าเรื่องราวทั้งหมด พ่อของเขา คือ ซี อี โอ ของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในกรุงเทพ แต่เมื่อรู้ว่าท้อง แม่ของเขากลับถูกทิ้งไว้ พร้อมคำขอโทษสั้นๆ มาวิน เงียบ แล้วพูดแค่ งั้นเราต้องไปหาพ่อใช่ไหมครับ แม่ตกใจ ส่ายหน้า แต่เด็กชายไม่ลังเล เช้าวันรุ่งขึ้น เขาแอบใส่เสื้อนักเรียน และเดินทางไปยังบริษัทที่อยู่ในซองจดหมายนั้น หน้าตึกสูง ลมแรงจนเป่าผมเขากระจาย เขาหายใจแรง มือจับรูปพ่อไว้แน่น รปภไม่ให้เข้า แต่เขายืนอยู่ตรงนั้น สองชั่วโมงเต็ม จนหญิงสาวในชุดสูท ซึ่งเป็นเลขาของ ซี อี โอ เดินผ่านมา แล้วถามว่า หนูมาทำอะไรที่นี่คนเดียวลูก มาวินยื่นรูปให้เธอดู เธอชะงัก หยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรหาข้างบนทันที ไม่กี่นาทีต่อมา ประตูลิฟต์ชั้นบนสุดเปิดออก ชายคนหนึ่ง สวมสูทดำ ใบหน้าเคร่งขรึม เดินเข้ามาหาเด็กชาย เขามองรูปในมือเด็ก และสิ่งที่เขาได้ยินจากเลขา ทำให้เขารู้ทันทีว่า เด็กคนนี้ คือลูกของเขาจริงๆมาวินเงยหน้ามอง ดวงตาเด็กหก ขวบ สะท้อนแสงความหวัง และคำถามเงียบๆว่า คุณจำผมได้ไหมครับพ่อชายคนนั้น พูดอะไรไม่ออก แต่แววตา เริ่มสั่นไหว ในขณะเดียวกัน เสียงโทรศัพท์ภายในดังขึ้น เลขารับสาย และน้ำเสียงจากปลายสาย ทำให้ทุกอย่างในห้อง ชะงักไปในทันที เลขาวางสาย แล้วหันมามองชายตรงหน้า ด้วยใบหน้ากังวล คุณมีนัดด่วนบอร์ดผู้ถือหุ้นรออยู่ค่ะ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองเด็กชายตรงหน้าอีกครั้ง มาวินยังยืนนิ่ง มือเล็กยังจับรูปไว้แน่น เขาหันไปสั่งเลขา เลื่อนประชุมออกไปก่อน เสียงของเขา หนักแน่น จนทั้งห้องเงียบ จากนั้น เขาคุกเข่าลงให้อยู่ในระดับสายตากับเด็กชาย ชื่ออะไรลูก เขาถามเบาๆมาวินครับ ชื่อที่เขาไม่เคยได้ยิน แต่กลับรู้สึกคุ้นอย่างแปลกประหลาด ดวงตาของเขาเริ่มแดง ไม่ใช่จากอารมณ์ แต่จากความรู้สึกผิดที่สะสมมานานหลายปี มาวินถามกลับ เสียงเบา พ่อยังอยากเป็นพ่อของผมอยู่ไหมครับ ประโยคนั้น แทงทะลุเข้าไปในหัวใจของเขา ก่อนที่เขาจะพูดอะไรได้ ประตูห้องเปิดออก แม่ของมาวิน รีบวิ่งเข้ามา ด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและน้ำตา มาวินลูกมาได้ยังไงแม่ตามหาทั้งเช้า เธอเห็นเขา ชายที่เคยเป็นอดีต และตอนนี้คืออนาคตของลูก เธอไม่พูดอะไร เขาเองก็เช่นกัน บรรยากาศในห้อง ตึงเครียด เต็มไปด้วยคำถาม และอดีตที่ยังไม่ถูกสะสาง มาวิน ยืนอยู่ระหว่างทั้งสองคน สายตาเขามองซ้าย แล้วมองขวา เหมือนกำลังรอ ให้ใครสักคนพูดคำว่าครอบครัว แต่ไม่มีใครพูด ชายคนนั้น ลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปที่โต๊ะทำงาน เขาหยิบรูปถ่ายในลิ้นชัก รูปที่เขาเคยซ่อนไว้ เพราะไม่อยากจำ เป็นรูปหญิงสาวคนหนึ่ง ยิ้มให้กล้อง พร้อมข้อความเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่เคยรักกัน เขาวางรูปนั้นไว้ข้างๆรูปของลูก แล้วหันมาพูดกับมาวิน เสียงสั่น แต่หนักแน่น ต่อจากนี้พ่อจะไม่หายไปอีกแล้ว แม่ของมาวิน ยืนกอดอก ยังไม่ไว้ใจ แต่ในดวงตา เริ่มมีแววอ่อนลง มาวิน ค่อยๆ ยิ้ม เป็นรอยยิ้มเล็กๆ แต่บริสุทธิ์ ข้างนอกหน้าต่าง เสียงรถบนถนนยังดัง แต่ในห้อง เงียบสงบ มาวินรู้สึกว่า โลกใบนี้ เริ่มมีที่ของเขาแล้ว ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เลขาเปิดประตู แต่ไม่ทันพูดอะไร ก็มีชายสูงวัยในชุดสูทสีเทาเดินเข้ามา เขามองหน้าชายคนนั้น แล้วพูดว่า มีคนจากบอร์ดต้องการพบคุณเดี๋ยวนี้ เรื่องที่สำคัญมากกว่าการประชุม ชายในชุดสูทดำ ขมวดคิ้ว ก่อนจะถามกลับ เรื่องอะไร คำตอบที่เขาได้ยินทำให้ทุกอย่างรอบตัว หยุดนิ่งในเสี้ยววินาที ชายสูงวัยหันไปมองเด็กชาย แล้วพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ เรื่องมรดก และสิทธิในฐานะผู้สืบทอดโดยตรง ห้องเงียบ แม้แต่เสียงหายใจ ยังดูหนักเกินไปในวินาทีนั้น แม่ของมาวิน ยกมือขึ้นจับแขนลูก ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน หมายความว่ายังไงคะ เธอถามเสียงสั่น ชายในชุดสูทดำ เจ้าของตำแหน่ง ซี อี โอ หันไปมองเธอ ก่อนจะตอบช้าๆ พ่อของผมเสียเมื่อวานนี้ โดยไม่ได้ทำพินัยกรรมใหม่ และในเอกสารเดิม ระบุว่าผู้สืบสายเลือดโดยตรง จะได้รับกรรมสิทธิ์ในบริษัท ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงมาวิน แม่ของมาวิน เหมือนถูกฟ้าผ่าลงตรงหน้า เธอหายใจแรง ขาทั้งสองสั่นไหว เธอไม่เคยต้องการเงิน ไม่เคยต้องการอำนาจ เธอแค่อยากให้ลูกมีพ่อ แต่นี่ ลูกของเธอ กำลังจะกลายเป็นเจ้าของบริษัทระดับประเทศ มาวิน ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอากาศ รอบตัวเขา ทุกคนเคร่งเครียด แต่ในใจของเด็กคนหนึ่ง กลับสงบ เขาไม่ได้สนใจว่า มรดกคืออะไร หุ้นคืออะไร เขามองไปที่แม่ แล้วหันไปมองชายที่เขาเพิ่งเรียกว่าพ่อ ก่อนจะพูดออกมาว่า ถ้าผมได้ทุกอย่าง แต่ไม่มีแม่อยู่ด้วย ผมไม่เอาอะไรเลยครับ ประโยคนั้นทำให้ชายสูงวัยที่ยืนฟังอยู่ ยืนนิ่ง แล้วหันไปพูดกับ ซี อี โอ ดูเหมือนว่าเขาจะมีคุณสมบัติพร้อม ทั้งหัวใจและเลือดในตัวคุณ ซี อี โอ ยืนเงียบ แววตาอ่อนลง ในหัวของเขา มีเพียงภาพของเด็กชายตัวเล็กๆที่ยืนสู้ลมคนเดียวหน้าตึก จากนั้น เขาเดินเข้าไปหามาวิน แล้วก้มลงพูดกับลูกชายว่า งั้นพ่อจะทำให้ที่นี่ เป็นบ้านของเรา ก่อนที่เขาจะหันไปมองแม่ของมาวิน และพูดต่ออย่างหนักแน่นว่า และถ้าเธออนุญาต ผมอยากขอเริ่มใหม่ในฐานะพ่อและคนที่คุณเคยรัก เธอนิ่งไป น้ำตาคลอ และในใจของผู้หญิงที่เคยผิดหวังบางอย่างกำลังเปิดใจอีกครั้ง เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง คำพูดที่เขาเอ่ยออกมา เหมือนดึงความเจ็บปวดในอดีตขึ้นมาเผชิญหน้าอีกครั้ง เธอมองเขานิ่ง ดวงตาสั่นไหว แล้วถามกลับช้าๆ คุณแน่ใจหรือว่า สิ่งที่คุณพูด มันมาจากใจ ไม่ใช่เพราะลูก ไม่ใช่เพราะมรดก คำถามนั้น เหมือนคมมีด แทงลึกเข้าไปในความรู้สึกผิดของเขา ชายผู้เคยเป็นคนหนีจากความรับผิดชอบ ตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้า ในฐานะพ่อ ในฐานะชายคนหนึ่งที่อยากไถ่บาป เขาถอนหายใจ แล้วพูดตรงๆ ผมเคยหนี เพราะผมขี้ขลาด ผมกลัวชีวิตที่ไม่ได้วางแผนไว้ แต่พอได้เจอลูก ได้เห็นแววตาเขา ผมถึงรู้ว่า ผมพลาดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไปนานแค่ไหน วันนี้ ถ้าคุณไม่ให้อภัย ผมก็ยอม แต่ขอแค่ ได้เป็นพ่อของมาวิน ได้ดูเขาโต ผมจะไม่เรียกร้องอะไรจากคุณเลย ห้องทั้งห้อง เงียบอีกครั้ง มาวิน ยืนจับมือแม่ไว้แน่น มือเล็กๆที่อบอุ่น แม่ของเขาหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วเธอก็ก้มลง จับหน้าลูกชาย จ้องตาเขานานๆ ลูกอยากให้แม่ให้อภัยไหม มาวินพยักหน้า ไม่มีคำพูด มีเพียงรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอลุกขึ้น เผชิญหน้ากับผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ดวงตาของเธอไม่สั่นไหว เธอยื่นมือไปข้างหน้า และพูดเสียงเรียบ เราลองเริ่มใหม่ เพื่อลูก และเพื่อตัวเราเอง ชายคนนั้น จับมือเธอไว้ ไม่พูดอะไร แต่ในแววตาเขา คือคำสัญญาใหม่ที่ไม่ต้องออกเสียง ขณะนั้นเอง เลขาเดินเข้ามาอีกครั้ง พร้อมกับแฟ้มเอกสารหนา ทนายของบอร์ดพร้อมแล้วค่ะ เรื่องการโอนสิทธิ์ และประกาศผู้สืบทอด ทั้งสามคนหันไปมองแฟ้มใบนั้น แต่มาวิน กลับมองไปทางหน้าต่าง นอกกระจก แสงแดดยามสาย สาดเข้ามาอ่อนๆ เขายิ้ม เพราะรู้ว่า วันนี้ เขาไม่ได้แค่ได้พ่อกลับมา แต่เขาได้พาครอบครัว กลับมาเจอกันอีกครั้ง ในช่วงบ่าย อาคารสำนักงานที่เคยเต็มไปด้วยเสียงสั่งงาน กลับเงียบสงบเหมือนรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในห้องประชุมชั้นบนสุด คณะกรรมการบริษัท นักกฎหมาย และผู้ถือหุ้นหลายคนกำลังนั่งเรียงรายอยู่ ประตูเปิดออก มาวินเดินเข้ามาพร้อมแม่และพ่อของเขา บรรยากาศในห้อง เต็มไปด้วยสายตาจับจ้อง ไม่มีใครคิดว่า เด็กวัยเพียงหกขวบ จะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรมูลค่าหลายพันล้าน หนึ่งในผู้ถือหุ้นอาวุโส กระแอมก่อนพูด เด็กคนนี้ จะเข้าใจหน้าที่ขนาดไหนกัน แม่ของมาวิน ลุกขึ้น น้ำเสียงเธอมั่นคง เขาอาจยังไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจ แต่เขาสอนให้พวกเราเข้าใจคำว่าครอบครัว เงียบงัน ไม่มีใครกล้าเถียง ชายผู้เป็นพ่อ หันไปหาทุกคน แล้วพูดชัดถ้อยชัดคำ ผมจะยังคงดำรงตำแหน่ง จนกว่าลูกจะโตพอรับผิดชอบได้ แต่จากนี้ไป บริษัทนี้จะไม่มีแค่ชื่อของผม มันจะมีชื่อของเขา มาวิน เสียงแฟลชกล้องถ่ายภาพจากสื่อ บันทึกช่วงเวลาสำคัญนั้นไว้ เด็กชายตัวเล็ก ยืนข้างแม่ มีมือของพ่อจับไหล่เขาอย่างภาคภูมิใจ นั่นคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเริ่มต้นจากเด็กวัยเพียงหกขวบ ในห้องเช่าเล็กๆ ที่เคยไร้แสงไฟ แต่ตอนนี้ เขายืนอยู่ใต้แสงสปอตไลท์ ในฐานะความหวัง ในฐานะอนาคต และที่สำคัญที่สุด ในฐานะลูกชายคนหนึ่ง ที่พารักกลับคืนมา หลังจากการประกาศต่อหน้าบอร์ดบริหาร ข่าวเรื่องทายาทวัยหกขวบของ ซี อี โอ ผู้ทรงอิทธิพล ก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งวงการธุรกิจ ข่าวหน้าหนึ่ง พาดหัวตัวหนา พร้อมภาพครอบครัวที่เพิ่งกลับมารวมกัน กลายเป็นกระแสที่สังคมพูดถึงมากที่สุดในเวลานั้น แต่สำหรับมาวิน สิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญเท่ากับ ได้กลับมานั่งกินข้าวเย็นกับแม่ และมีพ่ออยู่ตรงข้าม โต๊ะไม้ยาวในบ้านหลังใหม่ เต็มไปด้วยอาหารที่แม่ทำเอง กลิ่นหอมลอยมาแต่จมูก มาวินยิ้ม ยิ้มแบบที่เด็กธรรมดาคนหนึ่งควรจะได้ยิ้มตั้งแต่แรก แม่ครับ พรุ่งนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูบ้านได้ไหม แม่หัวเราะ เช็ดปากลูกชายด้วยผ้าเช็ดหน้า ได้สิลูก แต่บอกเพื่อนด้วยนะ อย่าปีนโซฟา พ่อของเขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ไม่มีใครเคยได้ยินจากเขามานาน ปีนได้แค่ใจ อย่าปีนเฟอร์นิเจอร์ บรรยากาศที่เคยเงียบเหงา กลับอบอุ่นจนเหมือนเวลาเดินช้าลง กลางคืนวันนั้น มาวินนอนหลับตาอยู่บนเตียงใหม่ ผ้านวมหนานุ่ม แสงโคมข้างเตียงส่องเบาๆ เสียงฝนตกเบาๆนอกหน้าต่าง ลมเย็นพัดผ้าม่านไหว เขารู้สึกปลอดภัย รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ ไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาอีกต่อไป ประตูห้องเปิดแง้ม พ่อเดินเข้ามาดู ย่อตัวลง และวางตุ๊กตาหมีไว้ข้างหมอน ฝันดีลูกชายของพ่อ เขาหันไปมองลูก นอนหลับตาพริ้ม ลมหายใจสม่ำเสมอ เหมือนกำลังฝันดี ภาพในหัวของเขา ย้อนกลับไปวันที่เขาหนี วันที่เขาเลือกจะทิ้งทุกอย่าง เพราะกลัวคำว่า พ่อ แต่ตอนนี้ เขาไม่กลัวอีกต่อไป เขารู้แล้วว่า ไม่มีตำแหน่งไหนในโลก จะมีเกียรติสูงไปกว่าการได้เป็น พ่อของมาวิน เช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ้าม่านเข้ามา นกบนต้นไม้หน้าบ้านร้องเสียงใส กลิ่นขนมปังปิ้งและไข่ดาว ลอยคลุ้งไปทั่วบ้าน มาวินลืมตาขึ้น ยืดแขนอย่างสดชื่น เสียงหัวเราะของแม่ดังมาจากชั้นล่าง เขารีบลุกจากเตียงวิ่งลงบันไดด้วยเท้าเปล่า ผ้าขนหนูยังพาดบนไหล่เล็กๆ เมื่อถึงโต๊ะอาหาร เขาเห็นพ่อกำลังสวมผ้ากันเปื้อน ยืนทอดไข่อย่างงะ ในขณะที่แม่ยืนยิ้ม กอดอกมองอยู่ข้างๆ มาวินหัวเราะ พ่อทำอาหารด้วยเหรอครับ พ่อหันมามอง หน้ายิ้มแต่มีไข่ติดคิ้ว วันนี้พ่อจะพิสูจน์ให้ลูกเห็นว่า พ่อไม่ได้เก่งแค่ในห้องประชุม แม่ส่ายหน้า แต่พ่อควรเริ่มจากเปิดเตาก่อนจะใส่ไข่ลงกระทะนะคะ เสียงหัวเราะของทั้งสามคน ดังก้องอยู่ในครัว บ้านหลังนี้ ไม่ได้ใหญ่ที่สุด ไม่ได้หรูหราที่สุด แต่เป็นบ้านที่มีเสียงหัวเราะทุกวัน หลังอาหาร มาวินหยิบกระเป๋านักเรียน พร้อมจะไปโรงเรียน แต่วันนี้ มีรถคันใหม่มารับ พ่อของเขาเป็นคนขับเอง ในรถ มีเพลงเด็กเปิดเบาๆ กระเป๋านมของเขาถูกวางไว้ข้างเบาะ ข้างในเต็มไปด้วยนมรสช็อกโกแลต ที่พ่อซื้อให้เองกับมือ มาวินหันไปมอง ใบหน้าของพ่อในแสงแดดยามเช้า แววตาที่เคยเคร่งขรึม ตอนนี้มีแต่ความอ่อนโยน เขายิ้ม ก่อนจะถามเบาๆ พ่อครับ ถ้าวันหนึ่งผมโต แล้วอยากเป็น ซี อี โอ เหมือนพ่อ พ่อจะสอนผมไหมครับ พ่อไม่ตอบทันที เขาแค่หันมามอง แล้วยกมือข้างหนึ่ง มาวางบนศีรษะของลูกชาย พ่อจะสอนทุกอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พ่อจะสอนให้ลูก ไม่ลืมว่า คนที่ยืนอยู่ข้างเราสำคัญกว่าคนที่อยู่ใต้เรา มาวินพยักหน้า เขาอาจยังไม่เข้าใจทุกคำ แต่เขาจำทุกคำได้ รถเลี้ยวเข้าโรงเรียน เด็กๆเริ่มเดินเข้าแถว เสียงระฆังเข้าแถวดังขึ้น มาวินลงจากรถ หันกลับมายิ้มให้พ่อ ก่อนจะวิ่งเข้าไปหากลุ่มเพื่อน พ่อของเขายืนมอง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ชายคนหนึ่ง ที่เคยละทิ้งทุกอย่าง ตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ ในฐานะพ่อ ในฐานะคนรัก และในที่สุด ในฐานะคนของครอบครัวอย่างแท้จริง เวลาผ่านไปหลายเดือน มาวินเติบโตขึ้นอีกเล็กน้อย แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุด ไม่ใช่ความสูง หรือคะแนนในสมุดพก แต่คือแววตา ที่เปล่งประกายมั่นใจมากกว่าเดิม เขาเริ่มพูดในที่ประชุมของโรงเรียน เริ่มมีความคิดของตัวเอง และเริ่มถามคำถามกับพ่อมากขึ้นทุกวัน ทำไมพนักงานบางคนถึงดูเศร้าเวลาเดินออกจากห้องประชุม ทำไมแม่ถึงยิ้มแต่ไม่พูดอะไรเวลาอยู่หน้ากล้อง ถ้าเรารวยแล้วเราจะแบ่งให้คนไม่มีบ้านยังไงดีครับ คำถามของเขา ไม่ใช่คำถามแบบเด็กทั่วไป แต่กลับทำให้ชายผู้เป็นพ่อ ต้องนิ่งคิดทุกครั้ง พ่อของมาวินเริ่มพาลูกชาย ไปดูชีวิตจริงนอกตึกสูง ไปดูเด็กกำพร้า ไปเดินในตลาดชุมชน ไปฟังเรื่องราวจากคนที่ไม่มีโอกาส ทุกครั้งที่ได้ฟัง มาวินจะเงียบ เก็บทุกคำไว้ในใจ แล้ววันหนึ่ง ในงานวันเด็กที่บริษัทจัดขึ้น มาวินถูกเชิญให้ขึ้นเวที พร้อมเด็กๆจากมูลนิธิที่บริษัทสนับสนุน ไฟบนเวทีสว่างจ้า คนในห้องประชุมใหญ่เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง และสื่อมวลชนมากมาย แต่เด็กชายคนหนึ่ง ในชุดเสื้อยืดธรรมดา กลับยืนอยู่หน้าสุด ด้วยสีหน้าไม่หวั่นไหว เขาถือไมโครโฟน พูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ พวกเราทุกคนไม่ได้เลือกเกิด แต่เราทุกคนเลือกที่จะเป็นคนดีได้ ผมโชคดี ที่แม่อดทน และพ่อกลับมา ผมไม่รู้ว่าโตขึ้นผมจะเก่งเท่าพ่อไหม แต่ผมสัญญาว่า ผมจะไม่ลืมคนที่เคยยืนข้างผม ในวันที่ผมไม่มีใคร เสียงเงียบทั่วห้อง ก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือดังกึกก้อง ในแถวหน้า พ่อกับแม่ของเขานั่งอยู่ด้วยกัน จับมือแน่น และมีน้ำตาไหลลงพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว เด็กชายคนหนึ่ง ที่เคยเดินคนเดียวในเมืองใหญ่ วันนี้เขายืนอยู่บนเวที ในฐานะอนาคต ไม่ใช่ของบริษัท แต่ของหัวใจทุกคนที่เคยเจ็บ และเคยเชื่อว่าความรักไม่มีวันกลับมา มาวิน ไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง เขาเปลี่ยนความคิดของใครอีกหลายคน ว่าแม้จะเกิดมาไม่มีพ่อในวันแรก แต่ถ้ารักแท้ไม่หายไปไหน ครอบครัว จะกลับมาสมบูรณ์ได้เสมอ หลังจบคำปราศัยของมาวิน งานวันเด็กที่เคยเต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกสนาน กลับมีบางช่วงเวลาที่เงียบสงบ และอบอวลไปด้วยพลังของคำพูดจริงใจจากเด็กชายคนหนึ่ง หลังลงจากเวที มาวินเดินกลับมาหาพ่อกับแม่ ทั้งสองยืนรอเขาอยู่ ด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก แม่กอดเขาแน่นพ่อหยอดตัวลงข้างๆ ลูกผมลูกชายเบาๆ ลูกพูดได้ดีมาก เสียงพ่อสั่นเล็กน้อย มาวินเงยหน้าขึ้น ผมพูดจากใจครับ วันนั้น หลายคนในห้องประชุมเดินออกไป ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนขึ้น ผู้บริหารบางคน ที่เคยมองทุกอย่างเป็นตัวเลข เริ่มถามตัวเองว่า เคยฟังเสียงของพนักงานตัวเล็กๆบ้างหรือไม่ วันต่อมา บริษัทของพ่อมาวิน ออกนโยบายใหม่ สนับสนุนการศึกษาให้ลูกพนักงานระดับล่าง จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับครอบครัวเดี่ยว และเชิญชวนพนักงานร่วมอาสาทำกิจกรรมชุมชนทุกเดือน สิ่งเล็กๆเหล่านี้ เริ่มจากเสียงของเด็กวัยหกขวบ ที่ไม่เคยเรียน เอ็ม บี เอ แต่มีหัวใจที่เห็นค่าของความเข้าใจ ชีวิตของมาวิน ไม่ได้กลายเป็นเจ้าชายในเทพนิยาย เขายังต้องเรียน ยังต้องทำการบ้าน ยังถูกแม่ดุเวลาเล่นเกมเกินเวลา แต่สิ่งที่แตกต่างจากเด็กคนอื่น คือเขาได้เห็นความรักที่ถูกทิ้ง แล้วฟื้นกลับมาอีกครั้ง เขาได้รู้ว่า การให้อภัย แม้จะยาก แต่ก็สามารถพาครอบครัวกลับมารวมกันได้ และที่สำคัญ เขาได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง เด็กคนหนึ่ง ก็สามารถเปลี่ยนโลกของผู้ใหญ่ทั้งโลกได้ แค่เพราะเขาไม่ยอมปล่อยมือจากความหวังฤดูฝนเวียนกลับมาอีกครั้ง เสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างบ้าน หยดน้ำไหลเป็นเส้นยาวช้าๆ ข้างในบ้าน กลิ่นโกโก้อุ่นๆ หอมอบอวลทั่วห้องนั่งเล่น มาวินนั่งขัดสมาธิบนพรม มีสมุดวาดรูปเปิดอยู่ตรงหน้า ในมือเขาถือดินสอสี วาดภาพบ้านหลังหนึ่ง ที่มีผู้ชายผู้หญิงและเด็กชายยืนจับมือกันอยู่ใต้ร่มเดียวกัน พ่อเดินเข้ามา นั่งลงข้างๆ มองภาพวาดของลูกชายเงียบๆ นี่คือพวกเราหรือ พ่อถามยิ้มยิ้ม มาวินพยักหน้า ครับ ตอนฝนตก เราจะยืนอยู่ใต้ร่มเดียวกันเสมอ เขาวาดเพิ่มเม็ดฝน เล็กๆเต็มหน้ากระดาษ แม่เดินเข้ามาสมทบ ในมือถือแก้วโกโก้อีกใบ นั่งลงอีกด้านของมาวิน แล้ววางมือเบาๆบนไหล่ลูกชาย ตอนแม่ท้องมาวิน แม่ไม่มีใครถือร่มให้เลย เสียงเธอแผ่วเบา เหมือนความทรงจำยังไม่เลือน พ่อเงยหน้ามองเธอ สีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอไว้ แน่นอุ่น จริงใจ ต่อจากนี้ แม่จะไม่ต้องยืนคนเดียวอีกแล้ว สัญญา มาวินเงยหน้าขึ้น มองทั้งสองคน แล้วยิ้ม แล้วตอนโต ผมจะเป็นคนถือร่มให้พ่อกับแม่เอง ฝนยังคงตก แต่ในบ้าน อบอุ่นจนลืมฤดู ครอบครัวที่เคยแตกเป็นเสี่ยง วันนี้กลับกลายเป็นภาพวาดสมบูรณ์ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยสีของความเข้าใจ มาวินไม่ได้เปลี่ยนโลกด้วยพลังพิเศษ แต่เขาเปลี่ยนโลกของพ่อกับแม่ ด้วยหัวใจเล็กๆที่ไม่ยอมแพ้ต่อความเหงา และในวันหนึ่ง เมื่อเขาโตพอ เขาจะเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้ใครอีกหลายคนฟัง เพื่อบอกว่า แม้ชีวิตจะเริ่มต้นด้วยการขาด แต่ถ้ามีรักอยู่ข้างใน วันหนึ่ง ชีวิตนั้นจะเต็มได้โดยไม่ต้องเติม ค่ำคืนนั้น ดวงจันทร์ลอยต่ำเหนือหลังคาบ้าน แสงนวลส่องลอดหน้าต่าง อาบผ้าห่มผืนบางของมาวิน ภายในห้องเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของเด็กชาย และเสียงฝนโปรยเบาๆที่ข้างหน้าต่าง แม่เดินเข้ามา ก้มลงหอมหน้าผากลูก จัดผ้าห่มให้กระชับ ก่อนจะยืนมองหน้าเล็กๆที่หลับอย่างมีความสุข ลูกคือปาฏิหาริย์ของแม่ เธอกระซิบเบาๆ พ่อยืนอยู่หน้าประตูห้อง มองภาพนั้นอย่างเงียบงัน ก่อนจะเดินเข้ามา โอบไหล่แม่ไว้แน่น อ้อมแขนที่เคยหายไปจากครอบครัวนี้นานเกินไป ทั้งสองยืนอยู่ข้างเตียง ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความรู้สึกที่ถ่ายทอดผ่านสายตา ความเจ็บปวดในอดีต กลายเป็นบทเรียน ความรักที่เคยหล่นหาย กลับมาเติบโตใหม่แข็งแรงกว่าเดิม พรุ่งนี้ มาวินจะตื่นขึ้น ไปโรงเรียน เขียนการบ้าน วาดภาพใหม่ และไม่รู้เลยว่า เรื่องราวของเขา เคยเปลี่ยนหัวใจของผู้ใหญ่ทั้งโลกไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะเขาไม่จำเป็นต้องรู้ ตราบใดที่เขายังยิ้ม ยังเชื่อ ว่ายังมีรักแท้ในโลกนี้ ไฟห้องถูกปิดลง ประตูค่อยๆปิดเบา เหลือไว้เพียงแสงจันทร์ และครอบครัวหนึ่ง ที่กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง จบบริบูรณ์